อ่า อันนี้ไม่ใช่เจ้าของรถ
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของรถ
รถผม
อ่าอันนี้รถ รถของพี่เขามาซ่อม
ก็บอกเออก็บอกใช่ก็บอกไป
อ๋ออันนี้อันนี้ปีอะไรพี่โบ
ชิวชิวหน้า
ปีอะไร
ตัวนี้ปีสองพันห้าครับผม
ปีสองพันห้านะ
อันนี้ชิวหน้าของกาวิตี้เอ้ยเอาเลยตามเลย
อ๋อ อันนี้ Zero Gravity
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้คือชิวแต่ง
ชิวแต่งชิวแต่ง
อ๋อชิวแต่งนะมีอะไรแต่งอีกพี่โบ
ก็มีเกียร์โยงอ่าใช่
มีมีเกียร์โยง มีมีแบรนด์มียี่ห้ออะไรไหมฮะ
เกียร์โยง ตัวนี้น่าจะ
ตัวนี้
เป็นของไม่ทราบเหมือนกันนะ
ไม่รู้
มันไม่มีแบรนด์ดี
<laughs> เอาแล้วไอ้ปั๊มตัวนี้ล่ะอันเดิมไหม
ปั๊มกระทุ้งเดิมครับผม
อ๋อกระทุ้งเดิมนะ
อ่าก็จะมีปั๊มตัวนี้แต่ง
อ๋อตัวนี้แต่งเออ
ใช่ แล้วก็จะมี ไอ้หัวโช้คแต่งหัวโช้คแต่งอ่าแล้วก็มีกันสะบัดของไฮเปอร์โปร
มี หัวโช้คแต่ง อ่า กันสะบัดไฮเปอร์โปอันนี้ปรับปรับได้ไหมฮะเนี่ย
อ่าตัวนี้เป็น ตัวนี้ปรับได้ปรับได้อย่าไปหมุนเล่นครับ
โช้คปรับได้ไหม อ๋อปรับได้นะ
ตัวนี้เป็นของรุ่น ซี เอส ซี
ซี เอสซี
มันจะมีอาร์ เอส ซี กับ ซี เอส ซี
ตัวไหนดีกว่า
ตัว R
R ดีกว่าอันนี้คือรองลงจากตัว R
ถูกต้อง
อ๋อแล้ว
หรือเปล่านะจำไม่ได้
หรือเปล่าอ่ะก็ว่ากันไป มีอะไรอีกฮะอันนี้สติกเกอร์อันเดิมไหมฮะเนี่ย
อ่า ไม่ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็น fairing แปลงขึ้นมาครับทำขึ้นมา
ไม่ใช่นะ fairing แปลงขึ้นมาแต่ว่าหมายถึงว่า
อ่าใช่
body นี่อันเดิม
อันเดิมอันเดิมอันเดิม
แต่แค่
เป็นสติกเกอร์ถูกต้องครับผม
ลายของมันเนี่ย อ๋อเอาลายเดิมมันจะเป็นยังไง
ทำลายทำลาย ลายเดิมไม่รู้เหมือนกัน
ของศูนย์ของออกมาอย่างนั้นเลย
น่าจะเป็นพวกสีดำสีอะไรพวกนี้
อ๋อโอเคโอเคมีมีอะไรสีล้อนี่เดิมไหมพี่โบ
ส่วนมาก สีล้อไม่ครับผม
ไม่เดิมนะ
ก็ทำให้เข้ากับ
ให้เข้ากับรถนี่นะ
สี ใช่ให้เข้ากับลาย
อ๋ออันนี้คือท่อทรงมันอย่างนี้เลยไหม
ครับผม
อ๋ออะไรฮะ สองเลยสองคันเลย อันนี้คือท่อ
โยชิมุระเป็นตัวนี้เป็นไม่แน่ใจว่าติดรถหรือเปล่านะแต่ว่าตัวนี้เป็นยอดคู่ของท่อของโยชิมุระ
เดิม อี โยชิมุระ
ใช่
อ๋อนี่นี่เนี่ยโยชิ เออ
แบรนด์โยชิครับ
ไม่แน่ใจว่าเดิมหรือเปล่า
อืมแต่ว่า
อ๋อ
สำหรับปีนี้คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากนะ
ใช่แล้วเครื่องยังแน่นๆอยู่เลย
อ๋อ เออว่ะ นี่สภาพยังไม่ได้ล้างนะฮะ
สตาร์ทได้สตาร์ทได้สตาร์ทฟังได้ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอออันนี้อันนี้วัดโวลต์เนาะพี่โบ
ใช่ครับวัดโวลต์ครับผม
วัดโวลต์ อันนี้มันมีโหมดมีอะไรไหมพี่โบ
ตัวนี้ไม่มีโหมดครับ
ไม่มีโหมดนะ
ใช่ดิบ
อ๋อดิบๆเถื่อนๆเลย
ใช่ครับ
เออว่ะ
พวก อ่า เอ บี เอส อะไรก็ไม่มีครับ
เอ บี เอส อะไรก็ไม่มี
ใช่ครับเขาเรียกว่า
อ๋อ
ดิบของแท้ครับ
ไฟนี่ แอล อี ดี ไหมฮะ
ไม่ครับผม
เป็นเป็นยังไงอ๋อมันเป็นหลอดปกติเอ้าเห็นมันเป็นวงๆอย่างนี้
เป็นหลอดครับ ใช่ อ่าตรงวงนี้เป็นไฟแต่งครับผม
ฮะ
เป็นไฟแต่งครับ
ไฟแต่ง
ใช่
อ๋อเป็นไฟแต่งนะ
เปลี่ยนเลย
แกคง อันนี้แต่งไว้นี่พี่โบ
แต่งครับประกับแต่งครับผม
มันมีแบรนด์มีอะไรไหมหรือว่า
ประกับประแต่ง อืม
ก็ของปกติทั่วไป
ของปกตินะผมว่า
ใช่ไหม
ใช่
ปกติเนาะพี่โบเนาะเออว่ะ โอเคอยู่ อ๋อนี่เป็นสายถักนะ
ครับผม
สายถักแต่ปั๊มมันนี่ติดรถไหมเนี่ย
ติดรถครับผมโตกิโก้
ติดรถอ๋อไอหูยึดมันก็เป็นอย่างนี้เลย
ครับผม
เฮ้ย เออว่ะเจ๋งว่ะ
สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วคันนี้
อ๋อ อ๋อนี่ไงโช้คแตกนี่ไงซีลซีลรั่ว
ใช่ซีลซีลมันรั่วครับผม
อ๋อ น้ำมันเยิ้มเลยแกก็ขับมาได้เนาะ
ครับผมโอ้ยแกขับมา
เต็มเลย <laughs> น้ำมันนั่นนี่
ขนาดซีลแตกแกขับมาเป็นเดือนเลยนะ
โอ้โห แล้ว
กว่าจะเอามาซ่อม
อ๋อเออว่ะ
ตัวนี้ก็ต้องเทียบซีลเพราะว่าซีลเนี่ยต้องสั่งนอกอะไรอะไรไม่มี
อ๋อต้องถอดออกมาแล้วเทียบเอา
ใช่ตัวนี้เป็นทะเบียนแท้นะ
อืม ทะเบียนแท้ด้วย
ขายอยู่ก็ขายอยู่ประมาณ
เอา เหรอ
ได้
โอ้อันนี้แกไม่ได้ขายนะตัวนี้
อันนี้แกอยากขาย
เก็บไว้อยากขายด้วยสองแสน อ่าใครอยากได้นะครับ <laughs> ใครอยากได้เด้อสองแสนเด้อซีบีอาร์พัน
ถือถือว่าสภาพโอเคเลย
สภาพดีนะพี่
ลองสตาร์ทฟังเสียงเบิ้ลดูก็ได้ครับ
เออว่ะเดี๋ยวเออเออสตาร์ทสตาร์ทฟังเสียงหน่อย เฮ้ยต้องสตาร์ทให้ดูหน่อยแล้วดูเรือนไมล์ เราไม่เห็นตัวเจ้าของรถนะฮะแต่ว่าพี่โบบอกถ่ายได้โอเค
อ่า
เอาลองลองดูหน่อยพี่โบ
สตาร์ท
อันนี้เหรอพี่บอก
สตาร์ทเลย
อันนี้นะ
กดตัวไหนเอา
อันนี้ใช่ไห
เ
อ่ากดข้างล่าง
ม
ออ
ครับผม
ว้าวเย็น
พอเครื่องเลย
เอ้ย อ๋อวัดโวลต์ยังไงมันจะมีไฟขึ้นปุ๊บปั๊บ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  เฮ้ย หล่อว่ะในกล้องยิ่งหล่อเลย เดี๋ยวดูมีไฟเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไฟติดข้างเดียวคืออะไรเป็นไฟต่ำไฟสูง
ถูกต้องครับ
อ๋อไหนลองไฟสูงหน่อยลองลอง <laughs> หาเจอไหมล่ะโอ้ แสบตากันเลยทีเดียวเชียว เอ้ยหล่อว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดู เอ้ย อ่าลองลอง เฮ้ย เออพอว่ะ พอพอพอ โอ้ ประมาณนี้นะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้พี่
เฮ้ยหล่อว่ะ
ที่ติดกันโวลต์ไว้เพราะว่ารถรุ่นนี้จะมีปัญหาเรื่องไฟ
มีปัญหาเรื่องไฟก็เลย
ใช่มัดไฟ
ใช้ไฟแรงด้วย
คันนี้ไหม้แล้วพี่ซ่อมให้ก็คือพี่ส่งคันใหม่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าซื้อมัดไฟมันจะอยู่ที่ แถม แถมอยู่ประมาณเจ็ดพัน
อ๋อคือมีปัญหาเรื่องไฟนะ
ใช่
ปีนี้ก็เลย
ใช่
ก็คือให้เรารู้ว่าไฟมันอยู่ระดับไหน
ถูกต้อง
เช็คดูตลอด
ระบบไฟถ้าต่ำกว่า สิบสอง โวลต์อ่ะ
เออ
มัดไฟเริ่มไม่ปั่นไฟแล้ว
เริ่มไม่ปั่นไฟละ
ใช่หรือไม่ก็เช็คดูที่แผ่นชาร์จ
อ๋อ เฮ้ย
อ่า
อืมเช็คที่แผ่นชาร์จโอเคโอเคครับ
ปัญหาเรื่องไฟเนี่ยใช่
อ๋อ เออว่ะ รอรอครับทุกคน ได้อยู่นี่เนาะลองลองคล่อมหน่อยต้องคล่อมได้ไหม
ทำได้ทำได้
ลองลองดู เออได้อยู่ว่ะ ได้ไหมขาใช่ไหม
ไม่หนักนะ
อืม balance ดี
เออว่ะ
เออ
ใช่ไหม
ไม่หนัก
มันดูใหญ่และดูหล่อด้วยนะ
รอ ขับสปอร์ตโอ้อะไรเปียกนี่
มันขับจรวด
เหมือนขับจรวด เออว่ะ
ก็ถือว่าแคบอยู่นะ
เออว่ะ
ถือว่าหมอบนะ
ว่า หอมมากมาก
เออว่ะ
นะถือว่าหมอบไหม อันนี้คือยังมันไม่มันไม่นี่ครับ
หล่อนะครับทุกคน
เรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเนินขึ้นนะเฉยๆนะถ้าตั้งตรงอ่ะหมอบเลยนะ
ใช่ไหมอ๋ออันนี้พื้นมันเอียงเนาะ
อ่า
ก็ดูแบบ เออว่ะ
รถเกียร์โยงเลยนะ
โอ้นี่แหละ เอ้าอันนี้อันนี้ โช้คเดิมไหมนี่พี่โบ
เหมือนเดิมครับ
มี sub tank เนี่ยใช่ไหมมันเป็น sub tank
ครับผมใช่ครับ ตัวพันจะมีซับแทงครับ
โอ้ ยอดสุดยอด ดูท่อครับ ดูท่อ
ดูมันเหมือน
ไล่มาเนี่ย ท่อนะฮะ
เอาหน้าอกวางตรงเนี้ยก็สบายเลย
ใช่ไหม
เออไปเลย
อันนี้ร่องเขาไว้หมอบหมอบไงหมวกกันน็อก
อืมนี่เหรอ
คางไง
อ๋อวางตรงนี้เลย
อ่าเป็นตัวพันเวลาแบบ
อ่า
ไปอย่างเงี้ยท่ามันได้ เออว่ะ
สองเก้าเก้าสบายครับ
นอ
โอ้
ใครขี่ถึงนั่นวะ
เปลี่ยนกันเปลี่ยน
<laughs> โอ้ยเราไปขี่ถึงนั่นหรอก สองสี่สองห้าก็เหนื่อยนะพี่โบนะ เออ โอเคผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ไปที่นี่ก่อนแล้วกันนะ
อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้คืออะไรพี่โบ
อะไรครับ
โอ้อะไรนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนี่
ตัวนี้เป็นตัวปรับรอบครับผมปรับรอบ
ปรับอ๋อเหมือนเอ
อ่า
ถ้าเป็นรถอันนี้เหมือนคาบูหัว
อ่าประมาณนั้นครับผม
อ๋อ
รอบสูงรอบต่ำ
ใช้ให้มันแบบเร่งขึ้นปุ๊บ
อืม
เอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นั่นแหละครับเหมือนเหมือนเหมือนตัวปรับเวทกัมอะไรพวกเนี้ย
ออ๋อ อ๋อเออเออเออ เออว่ะ โอเคโอเคประมาณเนี้ยนะฮะ รถใครก็ไม่รู้นะฮะเราไม่เจอพี่เจ้าของเขายังไงก็ขออนุญาตแกด้วยเลยกันนะครับผม
ของผมเองครับ
อ๋อไม่ไม่น่าใช่ <laughs> ไม่ใช่ละ
เพิ่งซื้อมา
ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็พอแล้วเอาศูนย์เจ็ดก็พอละอันนี้ก็หล่อแล้วอย่าไปขับเลยตัวพันมันเหนื่อยตัวพันมันเหนื่อย
เล็บมือนาง อ่า
เออขับเล็บมือนางไปพอละ เอ๊ะเฮ้ย
เท่าที่
พี่แกที่ จับความเร็วเราเมื่อกี้เปล่าวะ โอ้เท่านี้ก็
ไม่ใช่
เล็กไป เล็กๆไปโอเคผมไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้พูดไปแล้วพูดอีกทีหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีจ้า